สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาตีแตกข้อสอบครูผู้ช่วยในวิชาเอกคอมพิวเตอร์กันนะครับ โดยในเรื่องแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหมวดหมู่วิชาเกี่ยวกับระบบเครือข่ายนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์นะครับเพจติวสอบครูผู้ช่วยเอกคอมพิวเตอร์ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube โมไนยนะครับ ก็จะมีเนื้อหาสาระดีๆ มานำเสนอตลอดเวลานะครับ ในส่วนของการตีแตกข้อสอบนั้นนะครับ เรื่องที่ผมจะนำเสนอเป็นเรื่องที่มีหัวข้อว่า IEEE นะครับ เป็นเรื่องที่อยู่ในหมวดหมู่วิชาของระบบเครือข่ายนะครับ ท่านใดที่เคยสอนวิชาระบบเครือข่ายนั้น ก็อาจจะรู้จักในส่วนของ IEEE เป็นอย่างดี เรื่องนี้มันมักจะมีอยู่ในข้อสอบ เวลาเราสอบครูผู้ช่วยอยู่เสมอนะครับ ก็จะมีถามประมาณ หนึ่งถึงสอง ข้อ ถ้าใครจำได้ก็จะตอบคำถามได้เลยนะครับ ฉะนั้นเนื้อหาสาระของ IEEE มีไม่เยอะนะครับ เจาะประเด็นไปเลยนะครับ ในส่วนของเนื้อหาของ IEEE นะครับ ผมจะเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังนิดหนึ่งนะครับ ตัว IEEE นี้นะครับก็จะเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าสถาบันวิศวกรรมไฟฟ้า และวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์นานาชาตินะครับ เป็นคำที่ภาษาอังกฤษยาวๆรวมกันนะครับ ก็เป็นตัว I แล้วก็มีตัว E สาม ตัว เป็นคำขึ้นต้นแบบนี้ เขาก็เลยย่อมาเป็น IEEE นะครับ โดยองค์กรนี้นะครับจะทำหน้าที่ในการกำหนดมาตรฐานต่างๆ เกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ รวมถึงการสื่อสารระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ ก็จึงเป็นที่มาที่ไปของการนำมาติวให้กับทุกท่านในวันนี้นะครับ ซึ่งตัว IEEE นั้นนะครับ มันก็จะมีมาตรฐานย่อยๆลงไปนะครับ จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาเครือข่ายโดยตรงนะครับ ที่ผมจะนำมาเสนอในวันนี้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นมาตรฐานของ IEEE ซึ่งจะอยู่ในส่วนของมาตรฐาน IEEE แปดศูนย์สอง แล้วก็จะมีจุดย่อยๆลงไป มาตรฐาน IEEE แปดศูนย์สอง เหล่านี้แหละครับ เป็นมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารของระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมีย่อยลงไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ IEEE แปดศูนย์สองจุดหนึ่ง ไปจนถึงเยอะพอสมควรนะครับ แต่ที่ผมเอามาให้ดูนั้นก็เป็นในส่วนของตัวอย่างเฉยๆนะครับ ซึ่งข้อสอบที่เขามักจะเอามาออกก็จะมีตัวเลือกอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ฉะนั้น IEEE แปดศูนย์สอง แล้วก็จะมีจุดตามและมีหมายเลขกำกับ แล้วก็จะมีชื่อของมาตรฐานตัวนั้นนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆ ผมจะไม่ขออธิบายนะครับ เพราะข้อสอบที่เขาออกเขาจะถามตรงๆเลยว่า ข้อใดคือมาตรฐานของ อ่าอย่างเช่นของ Internet Networking แบบนี้นะครับ เขาก็จะถาม ประมาณนี้นะครับ ตัวเลือกตอบก็จะอาจจะเป็นในส่วนของอะไรครับ ตัวเลขออกมานะครับ แปดศูนย์สองจุดหนึ่ง แปดศูนย์สองจุดหก แปดศูนย์สองจุดหนึ่งสี่ หรือเปล่านะครับ นี่คือตัวอย่างข้อสอบที่เขาออกมา ฉะนั้นนะครับ ตัวที่ผมจะเน้นให้กับทุกท่านนั้น จำไว้เลยนะครับ ถ้าเขาออกข้อสอบเรื่องมาตรฐาน IEEE เนี่ยมาแน่นอนนะครับ แล้วก็จะมาประจำด้วย จะมีอยู่แค่สองส่วนเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นในหน้านี้นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดโอ้สิบหกตัวนะครับ ถ้าให้ทุกท่านจำทั้งหมดก็คงจำไม่ได้นะครับ นั้นผมก็เลยตัดในส่วนที่มีความสำคัญมาให้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ IEEE แปดศูนย์สองจุดสาม ครับ IEEE แปดศูนย์สองจุดสาม IEEE แปดศูนย์สองจุดสาม คือมาตรฐานของการเชื่อมต่อแบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็อาจจะพูดง่ายๆก็คืออินเทอร์เน็ตนั่นแหละครับ แต่มันเป็นชื่อเรียกว่าอินเทอร์เน็ต เป็นการเชื่อมต่อหรือการสื่อสารในรูปแบบของสายสัญญาณ พูดง่ายๆก็คือ การจะเชื่อมต่อ อินเทอร์เน็ตเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ แต่ละเครื่องนั้นจะเป็นการเชื่อมต่อแบบสาย หรือเราจะเรียกว่าเป็นแบบแลนนั่นเองนะครับ ฉะนั้นถ้าเขาถามถึงมาตรฐาน IEEE ที่เกี่ยวข้องกับการเชื่อมต่อแบบใช้สาย หรือเป็นแบบอินเทอร์เน็ต ก็ต้องตอบว่า IEEE แปดศูนย์สองจุดสาม นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ผมจะ นำเสนอเช่นเดียวกันก็คือ IEEE แปดศูนย์สองจุด หนึ่งหนึ่ง หรือจุดสิบเอ็ด นั่นเองนะครับ เป็นมาตรฐานการเชื่อมต่อเครือข่ายแบบไร้สาย นะครับ หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Wireless นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นการเชื่อมต่อ ระบบอินเทอร์เน็ต โดยใช้มาตรฐานก็คือเป็นแบบไร้สายไม่มีสายมาต่อ อย่างเช่นโน้ตบุ๊กของเรา มีตัวรับสัญญาณ Wi-Fi จากตัว Access Point ที่ปล่อยมา ก็เป็นการใช้มาตรฐาน IEEE แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด นั่นเองนะครับ แต่ถ้าโน้ตบุ๊กของเรามีการเชื่อมต่อแบบสาย ก็จะเป็นมาตรฐาน IEEE แปดศูนย์สองจุดสาม ก็คือ Ethernet ฉะนั้นตัวที่ชอบออกข้อสอบบ่อยๆ ก็บอกตามนี้เลยนะครับ มักมาบ่อยๆ ก็คือตัวนี้ สองตัวนี้ IEEE แปดศูนย์สองจุดสาม IEEE แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด ฉะนั้นท่านไปจำดีๆนะครับ ว่าจุดสามมันหมายถึงอะไร สิบเอ็ด หมายถึงอะไร หรือ มันคือมาตรฐาน ที่มีชื่อว่าอะไรนั่นเองนะครับ เหล่านี้ในสไลด์ตัวนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ สไลด์ดีๆจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมก็ไปหามานะครับ เขาทำไว้ค่อนข้างดี ถามว่าตัวอื่นจะออกไหมครับ โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าคนออกข้อสอบคงไม่ออกนะครับ จะออกแค่สองตัวที่ผมบอกแค่นั้นแหละครับ สไลด์นี้ผมก็เน้นให้อีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ แบบนี้นะครับ กับตัวนี้ IEEE แปดศูนย์สองจุดสาม นะครับ เป็นอินเทอร์เน็ตแลน เป็นการเชื่อมต่อที่ใช้สายในการที่จะเป็นตัวเชื่อมโยงสัญญาณอินเทอร์เน็ต ระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ ไปมาหาสู่กันนะครับ ส่วน IEEE แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด เป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สาย เป็นการเชื่อมต่อโดยใช้คลื่นสัญญาณวิทยุ นะครับ ถ้าในส่วนของข้อสอบที่มันออกลึกลงไปอีก ก็อาจจะถามถึงเรื่องของ IEEE แต่ละตัวนะครับว่ามันมีคุณสมบัติย่อยๆอะไรลงไปอีกหรือเปล่า มีแน่นอนครับ โดยเฉพาะ IEEE แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด มันจะมีมาตรฐานย่อยลงไป ถ้าท่านไปสังเกตในตัวโน้ตบุ๊กของท่านก็จะเป็น IEEE แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด G B C D E มันจะมีตัวภาษาอังกฤษมากำกับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะหมายถึง ความสามารถในการที่จะเชื่อมต่อระยะทางการรับแบนด์วิดต์จาก Access Point อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ เดี๋ยว ค่อยไปเจาะลึกใน คลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้เน้นสองตัว แม่นๆจำเอาไว้เลยนะครับ IEEE แปดศูนย์สองจุดสาม คือมาตรฐานการเชื่อมต่อแบบอินเทอร์เน็ต การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตโดยใช้สายนั่นเอง จะเป็นสายอะไรก็แล้วแต่ก็จำเอาเองนะครับ ส่วน IEEE แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด เป็นการเชื่อมต่อแบบ wireless หรือการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบไม่มีสาย แบบไร้สาย แบบ Wi-Fi แบบที่เรารู้จัก ว่าถ้าเราจะเล่นเน็ต เราเปิดตัว Wi-Fi แล้วมีการเชื่อมต่อ นั่นคือ แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด นะครับ ส่วนตัวอื่นไม่น่าออก ถ้าออก ก็ซวยเราไป แต่ถ้าท่านไม่อยากซวยนะครับ ก็จำทั้งหมดนี้ แต่ผมเชื่อว่าจำไม่หมดหรอกครับ งั้นสองตัวนี้ผมเน้นให้ออกแน่นอนนะครับ ออกแน่นอนนะครับ หรือถ้าไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่เท่าที่ผ่านมาหลายสนามจะถาม IEEE สักส่วนใหญ่เลยนะครับ อย่างน้อยหนึ่งข้อหรือสองข้อนั่นเองนะครับ ในส่วนของเนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับ มาดูตัวอย่างข้อสอบนะครับ อย่างเช่นเขาอาจจะถามแบบง่ายๆเลยนะครับ ข้อใดคือมาตรฐานสำหรับเครือข่ายแบบไร้สาย อ่า ท่านตอบถูกไหมครับ เห็นตัวเลขนะครับกอไก่ IEEE แปดศูนย์สองจุดสาม ใช่หรือเปล่า ขอไข่ IEEE แปดศูนย์สองจุดห้า เอ๊ะ คุ้นๆนะครับคอควาย IEEE แปดศูนย์สองจุดเก้า อือฮึ เฮ้ย เหมือนจะใช่นะครับ งองู IEEE แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด โดยปกติข้อสอบเวลา ที่เราไปสอบครูผู้ช่วยนะครับ เขาจะมีทั้งหมดสี่ตัวเลือกด้วยกันนะครับ ท่านอ่านโจทย์ดีๆนะครับ ข้อใดคือมาตรฐานสำหรับเครือข่ายแบบไร้สายนะครับ บางทีเขาจะถามเป็นภาษาไทย แต่ว่าที่ผมพามาดูเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะผมเชื่อว่าท่านแปลออก นะครับ แล้วผมก็พูดเน้นบ่อยๆว่า แปดศูนย์สอง จุดเท่าไหร่คือแบบไร้สายนะครับ ฉะนั้น หลายคนคิดคำตอบออกแล้วนะครับ ก็จะตอบว่าเป็น งองูนั่นเองนะครับ เพิ่งเราเพิ่งดูเนื้อหามานะครับ ฉะนั้นอย่าหลงประเด็นนะครับ เป็นการเชื่อมต่อเครือข่ายแบบไร้สายนะครับ ถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่า wireless ก็คือต้องใช้มาตรฐาน IEEE แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด ข้อสอบไม่ได้วิเคราะห์มาก จำ ซะอย่างเดียวนะครับ ข้อสอบตัวนี้ผ่านไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูต่อไปนะครับ ก็ คล้ายๆเดิมนะครับ ก็เอามาหลอกมาถามกันง่ายๆแบบนี้เลยครับ ข้อใดคือมาตรฐานการเชื่อมต่อแบบอินเทอร์เน็ตนะครับ อีเทอร์เน็ตนะครับ เวลาเขาอ่านจะเป็นอีเทอร์เน็ต หรือเขาอาจจะถามว่าข้อใดคือมาตรฐานการเชื่อมต่อแบบ อินเทอร์เน็ตที่ต้องใช้สายอ่า ประมาณนี้นะครับ จะเลือกข้อไหนครับ ตัวเลือกตอบคล้ายๆกันกับเมื่อกี้เลยนะครับ ถ้าใครมาตอบ แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด ผิดนะครับ ฉะนั้นเหลือตัวเลือกอีกสามข้อ ตอบตัวไหนครับ จุดเก้าได้ไหมอ่ะเก้ากับเก้านะครับ จะได้เก้าหน้าเก้าหลัง แบบนี้ไม่ได้นะครับ ถือว่าเดาแบบมั่วนิ่มมากนะครับ ศูนย์สองจุดห้า อ่าเป็นคนอารมณ์ดีก็เป็น ศูนย์สองจุดห้าห้าห้า ก็ได้นะครับ แต่คำตอบของข้อนี้ก็คือ IEEE แปดศูนย์สองจุดสาม ครับ เป็นการเชื่อมต่อแบบอินเทอร์เน็ต หรือการเชื่อมต่อ ระบบอินเทอร์เน็ตเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์โดยใช้สายนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อหาที่มันจะออกมาเพื่อ ทำเป็นข้อสอบก็จะมาตามแบบนี้เลยนะครับเนี่ย ในหนังสือเรียนหรือหนังสือที่ท่านไปอ่าน มันก็จะมีเนื้อหาให้ท่านอ่านนะครับ ผมก็เน้นให้แค่สองข้อตัวนี้แหละครับ ถ้ามันออกเรื่อง IEEE มาแน่นอนจำดีๆ กาแม่นๆ อย่าไปสับสนตัวเลือกตอบนะครับ โอเคครับ ในส่วนของการตีแตกข้อสอบ IEEE ในส่วนของกลุ่มวิชาเกี่ยวกับระบบเครือข่ายก็มีประมาณเท่านี้นะครับ หวังว่าท่านคงจะจำในสิ่งที่ผมเน้นย้ำให้ได้นะครับ ก็ฝากไปติดตามนะครับ แฟนเพจติวสอบครูผู้ช่วยเอกคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ และในส่วนของช่อง YouTube ก็เป็นช่องนี้เลยนะครับ กดติดตามเอาไว้นะครับ เราจะมีในส่วนของคลิป วิดีโอแนะนำหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทิปดีๆเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ เทคนิคอะไรที่มัน จะช่วยในส่วนของการทำงานให้ดียิ่งขึ้น ก็จะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็เอาไปปฏิบัติได้นะครับ สำหรับคนที่เป็นสมาชิกนะครับ แล้วก็ติดตามมาตั้งแต่เริ่มต้นก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ วันนี้หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์กับ เรื่อง IEEE ในการที่จะเอาไป ทำข้อสอบในสนามสอบจริงได้นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้เจอกันแค่นี้พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ